ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة القراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته. يا أيها الذين آمنوا أوصيكم بتقوى الله لعلكم تفلحون. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักยิ่งทั้งหลาย ขอให้เราและท่านทั้งหลาย จงมีความตักวา ยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระบัญชาใช้ และจงออกห่างจากพระบัญชาห้าม จึงจะถือได้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีความตักวา ยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย บรรดามัคลูกสรรพสิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมายังโลกดุนยาใบนี้นั้น ล้วนแล้วแต่มีความหลากหลาย และแตกต่างกันออกไป ซึ่งในความแตกต่างเหล่านี้ พระองค์ก็ได้ทรงมอบหมายอามานะห์หน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นกัน ซึ่งหากเราได้ลองพิจารณา ดูสรรพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวของเรา ก็จะพบว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นมันได้ดำเนินไปตามระบบตามอามานะหน้าที่ความรับผิดชอบของมันได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ดวงอาทิตย์จะไม่ขึ้น และเมื่อมันขึ้นมาแล้วก็ไม่มีวันไหนเลยที่มันจะไม่ตก และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ที่มันได้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างไม่บกพร่องและสมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย คำว่าอามานะความรับผิดชอบ ที่เรามักจะได้ยินกันมานั้น มีแต่มีความหมายแค่เพียงการมอบหรือการส่งคืนของฝากเท่านั้น อามานะความรับผิดชอบเป็นคำสั้นๆเป็นคำที่พูดง่ายแต่ทำยาก อามานะเป็นคำที่ผู้คนชอบพูดแต่ไม่ชอบทำ อามานะความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เบากับลิ้นในเวลาพูดแต่มีน้ำหนักอย่างมากในตราชั่งวันกิยามะห์ แล้วอามานะความรับผิดชอบ ในกรอบของอัลอิสลามคืออะไร อามานะความรับผิดชอบก็คือการที่บุคคลหนึ่งต้องประพฤติปฏิบัติต่อหน้าที่ที่ตนเองนั้นได้รับมอบหมาย ทำให้ดีที่สุด มีความบริสุทธิ์ใจ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่พึงมีให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ปัจจุบันปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสังคมของเราทุกวันนี้นั้น เราต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันได้เกิดขึ้นมาจากการที่มนุษย์นั้นบกพร่องต่อหน้าที่ ที่ตนเองนั้นได้รับมอบหมาย เช่นเป็นตำรวจเป็นทหารหน้าที่ของเขาก็คือดูแลทุกสุขของประชาชนดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองซึ่งถ้าหากพวกเขาเหล่านี้บกพร่องต่อหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา แน่นอนสังคมของเราบ้านเมืองของเราก็จะมีขโมยขโจรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นข่าวดังเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมา ที่ครูโรงเรียนเอกชนดังแห่งหนึ่งบกพร่องต่อหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา ซึ่งครูมีหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนให้กับบรรดาลูกศิษย์ ดูแลเอาใจใส่ให้กับลูกศิษย์ แต่ครูท่านนี้กลับมีการทำร้ายเด็กๆในห้องเรียนของเขา จนเป็นข่าวดังคึกโครมซึ่งมันได้ส่งผลเสียต่อการเรียนและสภาพจิตใจของเด็กๆและนี่คือตัวอย่างของการบกพร่องต่อหน้าที่ความรับผิดชอบ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบเอาไว้ว่า กุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮิ ซึ่งมีใจความว่า ทุกๆคน ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และทุกๆคนก็จะต้องถูกสอบสวนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาในวันกิยามะห์ ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใด หรือสถานะใดก็ตามเราก็จะต้องถูกสอบสวนเกี่ยวกับอามานะห์ความรับผิดชอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกๆคน ฉะนั้นแล้ว อิสลามจึงได้มีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอามานะห์ความรับผิดชอบ ที่มุสลิมทุกๆคนนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบไว้ดังนี้ ประการแรก ที่มุสลิมทุกคนจะต้องมีก็คือ มุสลิมจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลซาริยาตอายะห์ที่56ว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ซึ่งมีใจความว่า และเรามิได้ทรงสร้างยินและมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออื่นใดเว้นแต่เพื่อทำการเคารพภักดีต่อข้าเท่านั้น ซึ่งจากอายะนี้นั้น หมายถึงการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์และยินขึ้นมานี้ก็เพื่อให้มนุษย์และยินทำการเคารพภักดีปฏิบัติตามพระบัญชาใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ฉะนั้นแล้ว เราลองตรวจสอบดูตัวของเรา ว่าเรานั้นได้ปฏิบัติตามพระบัญชาใช้ของพระองค์ครบถ้วนแล้วหรือยัง ละหมาดบวชซะกาต ทำกันครบหรือเปล่า ของฮารอมเราหยุดกันหรือยังถ้ายังนั่นก็เท่ากับว่าเรานั้นยังบกพร่องต่ออามานะห์ความรับผิดชอบที่มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เลย ประการต่อมา ที่อิสลามส่งเสริมให้มีความรับผิดชอบก็คือ การมีอามานะห์ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ซึ่งในครอบครัวของเรานั้นประกอบไปด้วยสามีหรือผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อ ซึ่งหน้าที่ของผู้เป็นพ่อก็คือ ทำงานแสวงหาปัจจัยยังชีพมาเลี้ยงดูครอบครัว ภรรยาหรือผู้ที่เป็นแม่ทำหน้าที่หุงหาอาหารทำงานบ้าน ผู้ที่เป็นลูกทำหน้าที่เรียนหนังสือคอยช่วยเหลือดูแลพ่อแม่ แต่หน้าที่ที่สำคัญของพ่อแม่ ไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนสูงๆเท่านั้น แต่พ่อแม่จะต้องใส่จิตวิญญาณแห่งอัลอิสลามให้แก่ลูกๆด้วย ส่งเสริมให้พวกเขาได้เล่าเรียนแสวงหาวิชาความรู้ด้านศาสนา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่า ตอละบุลอิลมีฟารีฎะตุนอะลาคุลมุสลิมิน ซึ่งมีใจความว่าการแสวงหาวิชาความรู้นั้นเป็นฟัรดูเหนือมุสลิมทุกๆคน ซึ่งจากหะดีษบทนี้เรื่องการแสวงหาวิชาความรู้ด้านศาสนานั้นมิใช่เป็นเรื่องวาญิบจำเป็นแต่เฉพาะเด็กๆเท่านั้น แต่การแสวงหาวิชาความรู้ด้านศาสนานั้นยังเป็นฟัรดูวาญิบบนตัวพ่อแม่อีกด้วย พยายามหล่อหลอมให้พวกเขา อยู่ในกรอบของอัลอิสลามจึงจะถือได้ว่าเรานั้นมีอามานะความรับผิดชอบต่อครอบครัว และประการสุดท้าย อิสลามได้สอนให้เรานั้นมีความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม เนื่องจากชีวิตคนเราในดุนยานี้เราไม่อาจที่จะปฏิเสธที่จะอยู่คนเดียวโดยลำพังได้ เราจะต้องมีการอยู่ร่วมกันในสังคม มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน และแน่นอนเมื่อมีการอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะต้องมีอามานะความรับผิดชอบเพื่อให้ความสันติสุขเกิดขึ้นในสังคมของเรา โดยเริ่มจากจุดง่ายๆใกล้ตัวของเราก่อนแม้กระทั่งเป็นการขจัดสิ่งสกปรกหรือสิ่งที่จะทำให้เกิดอันตรายบนทางสัญจรที่ผู้คนสัญจรไปมานั่นก็เท่ากับว่าเรานั้นมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้ว ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ทรงตรัสว่า บุคคลใดก็ตามที่เขาได้ขจัดกิ่งไม้หรือสิ่งที่จะทำให้เกิดอันตรายบนทางสัญจรนี้ท่านนบีได้บอกว่าเขานั้นจะเป็นผู้หนึ่งจากผู้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยในตัวเขา และพระองค์ก็จะทรงอภัยโทษให้แก่เขา ท่านพี่น้องที่เคารพรักยิ่งทั้งหลาย อิสลามได้สอนในเรื่องของความรับผิดชอบ ให้กับผู้ศรัทธาทั้งหลาย โดยเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุด ก็คือตัวเรา ไปสู่ครอบครัว และไปสู่จุดที่ใหญ่ที่สุดก็คือสังคม ทั้งนี้ก็เพื่อให้ความสงบสุขความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดขึ้นในสังคมของเรา และได้รับความพึงพอใจจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่พระองค์จะทรงกล่าวถึงเรา ยกย่องให้เกียรติเรา ให้เรา ได้ใกล้ชิดกับพระองค์และบรรดาคนเอาลียะห์ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลมาอาริจอายะห์ที่ 32 ถึง 35 ว่า والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون ซึ่งมีใจความว่า และบรรดาผู้ที่ระวังรักษาอามานะห์หน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเขา และคำมั่นสัญญาของพวกเขา และผู้ที่ดำรงมั่นต่อการเป็นพยานของพวกเขา และผู้ที่ดำรงรักษาการละหมาดของพวกเขา ชนเหล่านี้นี่แหละที่เขาจะได้รับการให้เกียรติให้อยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้ว ขอให้เราและท่านทั้งหลาย จงรักษาหน้าที่ความรับผิดชอบของเราให้ดี ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งจากชาวสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกๆคน บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตมินกุลค็อยรินฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์